ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สั สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิเวรมณียันติ
สาธุ
เตนะโกสัมปทา
สาธุ
เต นะนิยันติ
สาธุ
สาธิรังวิโส ทามิ
อามะพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทธังวรัง พุทธัสสะ ปูเช มะ ต่อไปครับ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
ญาติโยมทุกท่าน วันนี้วันที่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับวัน ศุกร์ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะโรง เป็นวันที่ มีประเพณี ธรรมเนียม วัฒนธรรม ของ แต่ละ ประเทศ ในโลกนี้ สืบทอดกันมา แม้ในประเทศเดียว เช่นประเทศไทยเรา ในแต่ละภาค ในแต่ละถิ่น ในแต่ละหมู่บ้าน ก็ทำ สืบทอดกันมา เหมือนบ้าง ไม่เหมือนบ้าง ก็แล้วแต่ นั่นก็คือประเพณี ลอยกระทง ทรงประทีป ลอย โคมไฟ สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มาด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายและทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ แต่ผู้ใดที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีความสุขกายและสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด อิทังเม ยาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย นิพพานัง เม โหตุ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงซึ่ง มรรคผลนิพพาน ด้วยเถิด ขอบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในครั้งนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าวัดเจ้าอาราม สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณ จงรับรู้ และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร จงเป็นผู้มีอายุอย่างยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิเชตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพ เรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะ ถา วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุเก เต ยุโก ภวะสัมปิ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร วินัสสตุมา เตภวันวันตรายโย สุเก เต ยุโก ภวะสัมปิ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร วินัสสตุมา เตภวันวันตรายโย สุเก เต ยุโก ภวะอภิวาทนาเส สนิ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลังโต อัตลันโต สุขิ วิรุณโภ พุทธศาสเนอโรโค สุขิโต โห หิตาส หิยาติปิตา อัตลันตาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโร คาสุขิตา โห หิตาส เป หิยาติปิเต อันตลันตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน โรกาสุขิตาโหทัสสะสัพเพ หิยาติเต ภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเว นัสตา โส ทิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเว นัสตาโส ทิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นัสตา โส ทิ ภวันตุเต